สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้นะก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่อย่าง Gladiator ได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง โดย Gladiator นะเป็นการ์ด pool ห้า ที่มี สาม Energy เจ็ด Power เลยทีเดียวครับ แต่มากับความสามารถเปิดตัวนะ เพิ่มการ์ดหนึ่งใบจาก deck ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาในพื้นที่นี้ ถ้าหากการ์ดใบนั้นมีพลังต่อสู้ที่น้อยกว่าเนี่ยจะทำลายนั่นเองครับ ก็คือเมื่อเราเล่น Gladiator ไปเนี่ยจะสุ่มการ์ดจาก deck ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบมาลงพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ถ้าการ์ดใบนั้นมีพลังตั้งแต่ หก หรือน้อยกว่าเนี่ย ก็จะถูกทำลายไปเลยนั่นเอง เป็นการ์ดที่น่าเล่นมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่านอกจากมี power ที่สูงเนี่ยยังจะอาจทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามใบสำคัญไปได้เลยอีกเช่นกันนะฮะ ก็เอาไว้แก้ทาง deck Cerebro หรือ deck เบลที่กำลังฮิตๆกันอยู่ตอนนี้ได้ดีมากเลยนะ อาจจะแพ้ค่าย deck ตัวใหญ่ๆอย่างเฮล่าอินฟินอตหรือ deck ที่มีการ์ด ongoing ตึงๆอย่าง Dark Hawk อะไรแบบนี้ฮะ ก็เป็นการ์ดที่น่าเล่นมาก เพราะฉะนั้นผมก็จะกดเอามาเลยนั่นเอง กล่องแรกก็จะได้เลยครับผม เรียบร้อยครับ เป็นโลกิครับ variant นะ ก็ก็ก็สวยดีครับ เอาจริงอยาก variant เนี่ย ผมอยากได้มิราจมากกว่า น่ารักกว่า แต่โลกิก็สวยดี เพราะฉะนั้นกล่องเนี้ยจะเป็น Gladiator แล้วครับ เป็นเจฟที่มีแล้วครับผม แย่แล้ว หวังว่าจะไม่เหมาใช่ไหม กล่องนี้เป็น Gladiator ครับผม สวย เกือบเหมานะขาดไปแค่ใบเดียว ซึ่งเป็นใบที่อยากได้ที่สุดถ้าจะหลุด rate แต่ไม่เป็นไรฮะ เราเก็บงบไว้กล่องหน้านะ ก็สำหรับ deck ที่เล่นกับ Gladiator ในคลิปนี้นะ จะเป็น deck อะไรไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมจะใช้เล่นในคลิปนี้นะฮะ เป็น Gladiator ที่อยู่กับ deck Toxic แล้วก็ Werewolf นั่นเอง ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยเนาะ ใบแรกเป็น The Hood ครับ เป็นการ์ดหนึ่ง Energy ลบสาม Power ที่จะเสก Demon ที่มี Power สูงถึงหกนะให้เรานะ ก็เอาไว้ให้ Carnage กินได้ แล้วก็ใช้ Viper ส่งมาให้อีกฝ่ายได้นั่นเองครับ แล้วก็มี Demon ที่เอาไว้ลง Power หก นะ ต่อมาเป็น Iceman ครับ เป็นการ์ดป่วนนะครับ เอามาเป็นเปิดตัวหนึ่ง Energy เล่นกับ Werewolf ไว้นั่นเอง ต่อมาเป็นนิโกะมิโนรุครับ เป็น drop หนึ่งที่เก่งมากนะ เพราะว่ามีถึงเจ็ดคาถาเลยทีเดียว ก็เป็นการ์ดเปิดตัวที่เล่นกับ Werewolf ได้ดีเช่นกัน ต่อมาเป็น Black Widow ครับ เป็นการ์ดป่วนอีกฝั่งเช่นกันนะ ซึ่งเราผสม Toxic มานะครับ Widow Bite ก็เป็นการ์ดที่ลบหนึ่ง power ที่ฝั่งต้องลงนะ ไม่ลงจั่วไม่ได้นั่นเอง ต่อมาเป็น Carnage ครับ Carnage จะเอามากิน The Hood แล้วก็ The Void ของ Sentry นั่นเองครับ หน้าที่จะหลักๆจะมีประมาณนั้น Shadow King Shadow King เป็น tech card ที่ใส่มานะครับ เอามาแก้ deck meta ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Werewolf Shuri Collector นะฮะ ตอนนี้นะที่ฮิตกัน ต่อมาเป็น Viper ครับ Viper เอามาส่งของให้อีกฝ่ายนะ ใน deck นี้ก็จะมี The Hood แล้วก็เป็น The Void ของ Sentry นั่นเอง ต่อมาเป็น Green Goblin ครับ เป็น drop สามที่เอามาถมพื้นที่อีกฝ่ายนะฮะปวดพื้นที่อีกฝ่ายได้ดี ลบสาม power เปิดตัวสลับฝั่งเล่นกับ Werewolf ได้ด้วยนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Werewolf by Night ครับ ก็หลังจากที่คุณเล่นการ์ดเปิดตัวจะไปตรงนั้นแล้วก็บวกสองนะ หลายคนคงรู้ซึ้งถึงความสามารถของ Werewolf ที่แรงมากๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง deck นี้ก็จะมีการ์ดเปิดตัวทั้งนั้นเลย ต่อมาก็เป็นการ์ดใบใหม่อย่าง Gladiator นั่นเองครับ ซึ่ง Gladiator ก็มีความสามารถเปิดตัวเล่นกับ Werewolf ได้ แล้วก็หวังพึ่งการที่ Gladiator เรียกตัวเล็กๆอีกฝ่ายมาขัด combo อีกฝ่ายได้นะ อย่างเช่นอีกฝ่ายมี Cerebro มีการ์ดที่เป็น core หลักที่ power ต่ำเนี่ย เราก็ทำลายทิ้งได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น Sentry ครับ Sentry นี่ก็เป็น สิบ power สี่ energy ที่แรงมากๆนะ ถ้าเรามี Carnage หรือมี Viper เนี่ย ก็ค่อนข้างการันตี value ของ Sentry ได้สูงเลยทีเดียว ใบสุดท้ายนะก็เป็น Alioth ครับ ก็เอามาปิดเกมได้ดีนะฮะ แล้วก็เราสามารถเรียก Werewolf มาที่พื้นที่ Alioth ได้ด้วย ถ้าเราตามอยู่เราเล่น Alioth ไป Werewolf โดดมาปุ๊บเพิ่ม power เราชนะขาดคมๆเลยนั่นเอง ก็ก่อนที่จะไปดู gameplay กันนะครับ ก็รบกวนทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เมื่อกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลยฮะ มาครับผม เปิดพื้นที่แรก turn ที่หนึ่งเป็น The Abbey รีบลงรีบจั่วเนาะ เพราะฉะนั้นเราเล่นเป็นนิโกะไปเลย turn หน้าเล่นเป็นไอซ์แมนได้ แล้วก็ไอซ์แมน move ขวาด้วย จะได้ทางซ้ายครับ เราจะได้ไม่เต็มนะ อ่าเขาเป็นไอซ์แมนยิงไปที่ไอซ์แมนฮะ ซึ่งไม่เป็นไร แผนเดิมคือเราจะไอซ์แมนอยู่แล้ว โอเคไอซ์แมนไม่น่า move ขวาเลยเพื่อน งั้นเล่นเป็นแบ็กวิโดไหมแบ็กวิโดไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเขาเล่นวิโดไบส์กลาง จะโดนทำลายเปล่าๆ เอาเป็นแผนเดิมฮะ กับไอซ์แมน เดี๋ยวบี้ได้เป็นคาเนตฮะ เขาเป็นซีโร่ครับ แต่นี้เป็น Savage Land นะ น่าเล่นเป็น Green Goblin เหมือนกันนะ ทางขวา เป็น Green Goblin ถมทางขวาเขาดีกว่าครับ ที่เล่นเขาจะน้อยมาก ส่วนเรามี Raptor นะ อ่าเป็น Ebony Maw ครับ ทางขวาเขาเต็มแล้วนะครับทีนี้ เราไม่ซีเรียสละ ขวาเราชนะได้ทุกเมื่อฮะ เพราะฉะนั้น turn นี้ เป็นพี่ Gladiator ไปเลยดีกว่า หรือเป็น Sentry ดี ถ้า on curve turn นี้ควรจะเป็น Sentry turn หน้าเป็น พี่กลาหรือ Black Widow ก็ได้เนาะ หรือเป็นพิกาบวกคาเนทางขวาก็ดี งั้นเรา on curve เราเป็น Sentry ซ้ายแล้วกัน เขาเป็นเซล่าฮะ อืม งั้นเราเล่นเป็น คาเนจบวกพี่กลา ตรงกลางแล้วกัน เกียรติ power นะ จะได้มีโอกาสชนะขึ้นมาฮะ โอ้ เขาเล่นเต็มที่ฮะ ตรงกลางอัดแน่นเลยทีเดียว สกอร์เปียนฮะ ลบมา คาเนจ ไม่ใช่คาเนจ เวนอม กินเซล่าทิ้งไปด้วย ทำไมเขาไม่กินทางซ้าย กินเซล่าทำไม แต่เขา magic เปิดมา มีเจ็ด turn ครับ พี่กลาเรียกเป็น Enchantress ครับ แบบนี้ก็โดนยิงไปเลย โอเค ตรงกลางเราชนะชัวร์ เพราะว่าเรามี Shadow King อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเล่นเป็น Black Widow ได้ฮะ หรือเราจะ Shadow King ไปเลย คู่กับ Black Widow turn หน้าเราปิดด้วย Alioth ดีอยู่นะ
โอ้ snap
ผม snap ใส่เลย เพราะจั่วไม่ได้ด้วยฮะ เป็นไทฟอยแมรี่ฮะ งูอย่างนี้หนักอยู่นะ โอ้ยากแล้วครับ เราอาร์ลอดปิดกลาง ก็ชนะใสๆ ทาสมันเตอร์ก๊อปไปเลย จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผม เปิดที่แรกออกเป็นฐานปฏิบัติการ เรานิโกะทำลาย Black Widow เพื่อจั่วเลยก็ไม่แย่ฮะ deck เราค่อนข้างต้องการจั่วไปแล้ว เพราะว่า Werewolf เป็น win con หลักที่ดี คาร์ลีไฮ drop สามให้ซอสมันสเตอร์มา ไม่แย่ฮะ อ่ะ เรา Black Widow กลางมาจั่วสองใบ ให้เป็น The Hood แล้วก็ Green Goblin ฮะ ฝ่ายได้เป็นคลาเว่น เป็น deck move นะ แถมยังมีสะพานไบฟอสด้วยฮะ เหมือนเราโดนโกงเลยฮะ เอาเป็น ตอนแรกจะได้เป็น Green Goblin ซ้าย เพื่อให้ฐานปฏิบัติการเขาเต็ม แต่ว่า มีสะพานไบฟอสมาฮะ ผมเอาเป็น Green Goblin ขวาแล้วกัน
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
เขาเรียกเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะ ย้ายนิโกะไปขวา โอเคครับทางไว้ทางขวาเขาก็ถมไปสองที่แล้ว ไวเปอร์ได้ไหม turn นี้ เหมือนจะไม่ได้ฮะ อืม turn นี้เราเล่น Sentinel ได้ แต่ turn ห้าเราต้องเล่นทางซ้ายอยู่ดี ถ้าไม่มีฐานปฏิบัติการเนี่ยผมเล่น Sentry turn นี้แล้ว turn หน้าเล่นเป็น Carnage คู่ The Hood จะดีมากเลย เอาเป็น Gladiator คู่ไอซ์แมนแล้วกัน หวังว่าพี่กลาจะเสก win ให้เรา แต่ถ้าเล่นเล่นไปกาขวา เราจะ Carnage Sentry ไม่ได้นะเนี่ย อืม น่าคิด ถ้างั้นเอาเป็นพี่กากับไอซ์แมนซ้ายแล้วกัน ย้ายมากลาง เขาเล่นไปสองใบฮะ เล่นเป็นวูฟเบน โอเค เราไอแมนฉีดไป พี่กาเรียกซิลมายิงไป เขาเสียซิลไปแล้ว คาเว่นเขาได้บวกไหม ไม่ได้บวกฮะ มีแค่คาเว่นย้ายใบเดียวครับผม อ่ะ เราเป็น Sentry ไปเลย หรือเราจะเล่น The Hood ด้วย ไม่เล่น The Hood แล้วกันนะ เอาเป็น Sentry ใบเดียวพอ เรียก The Void ขวาเนาะ เขาเป็นเซล่าฮะ แต่ที่เล่นเขาไม่มีนะ มีแค่ที่ละหนึ่งใบเท่านั้น แถมเราได้เปิดก่อนด้วยครับ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราสามารถเล่นเป็น Werewolf ซ้ายไหม หรือเป็น Werewolf กลาง เดอะฮูดซ้าย แล้วก็ Carnage ขวา ตรงกลางเราจะปล่อยแค่เก้า แล้วไปชนะซ้ายกับขวาแทน ได้หรือเปล่า หรือเรามีเพลย์ที่ดีกว่านี้คือ The Hood ขวา Carnage ขวา แล้วก็ปิดด้วย Source Master ก็ไม่แย่ฮะ ไม่ต้องเล่น Werewolf เนาะ อย่างนี้ทางขวาจะมีเท่าไหร่ สองบวกหกเป็นแปด ถ้านำสี่ ตรงกลางเราจะนำขึ้นมาอีกเป็นสิบห้า ทางซ้ายนำอยู่หกอยู่แล้ว ว่าเพลงนี้ได้อยู่นะ ไปดูกันดีกว่า เป็นโนวา แม็กซิมัส และคิวมองเกอร์ครับ เฉือนชนะมาได้ที่ละหนึ่งแต้มเท่านั้นครับผม จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาครับผม กับเกมนี้นะ เปิดเป็นสะพานไบฟอสเลยนะโอ้โห อ่า เล่นเป็นไอซ์แมนก่อนแล้วกัน drop หนึ่งตาม curve ครับ turn หน้าก็ได้แบ็ควิโดว์ตาม curve ได้ฮะ อีกฝ่ายเป็นนิโกะนะ ได้หลาย deck เลย deck ทำลายก็ได้ และเหมือนคาถาของนิโกะเขาจะเป็นคาถาทำลายด้วยฮะ อ่ะ เราก็จัดแบ็ควิโดว์ไปเลย หรือที่จริงแบ็ควิโดว์กลางยังดีกว่า แต่เราไม่รู้พื้นที่ทางขวาฮะ อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ห้าเป็น Agent ทเวนตี้ที ไม่ใช่ ทเวนตี้ที เทอร์ทีน ทำลายไปแล้วก็คุณเจสอ่ะเหมือนจะเป็นโลกินะ ทางด้านของคุณเจสและเอเจนต์เมื่อสักครู่ โอ้ เป็นสเปรสโทนฮะ ผมสแนปแล้วส่งพี่ก๊อบบินไปเลยเนาะ เขาคงไม่น่าจะรู้ตัวเท่าไหร่ ถ้าเขารู้ตัวเขาก็เล่นวิดีโอไบต์ขวางผมไว้อะ แล้วเป็นเจฟฮะ โอ้โห โดนตัดไปนะก๊อบบินเรา ไม่เป็นไร เรายังมีพี่แหววูบอยู่ พี่แหววูบกับพี่ Gladiator จะเสกชัยชนะให้เราได้ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น เป็นเอเจนต์โคสันฮะ พื้นที่กลางเขาเต็มไปแล้วนะ เขายากแล้วฮะ เราพิกาซ้ายให้หมาโดดมาและคาเนตกลางให้หมาโดดมาเหมือนกัน เรายังมีลุ้นชนะอยู่ฮะ ไม่ต้องห่วง แม้ทางขวาเราจะปิดประตูชนะไปแล้วก็ตาม อ่า เป็นด็อกออกครับ อย่างนี้อะไรอ่อนเราได้กินด็อกออกเลยนะ แล้วพี่กลาฮะ เรียกมาเป็นชาเวสครับ โดนนิโกะทำลายไปฮะ เรียกมาสองตัวเป็นเซนทรีโอเค เซนทรีได้อยู่ เขากดไลค์มา แต่เขาไม่ได้จะรู้หรือเปล่า ว่าเรามีเซนทรีกับชาโดว์คิง เขาแรงสุดเขาจะมีอะไรเด็กโลกิ ไม่น่าจะแรงเกิน สิบสองนะ ถึงเขาจะมีควีนเจสก็ตามก็เถอะ ถ้าเขาย้ายเจฟมาเล่นใบที่แรงกว่าก็เท่านั้น เพราะฉะนั้นเจฟอยู่ตรงนั้นน่าจะถูกแล้ว เราไปดูได้นะ เซนทรี่ ชาโดว์คิงเราแรงเหมือนกัน ผมอยากรู้ด้วยว่าเขามั่นใจอะไรมาก เป็นโอเมก้าเลสกับอาร์เมอร์ฮะ ไม่ไหวเซนทรี่เราไง จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาครับผมกับเกมนี้เปิดพื้นที่แรกเป็นแอตแลนติส นิกุมิโนรุได้ก๊อปปี้มา เล่นดีไหม ยังไม่เล่นดีกว่า ดูเชิงก่อนแล้วกันนะ อยากเก็บการ์ดเปิดตัวไว้เล่นกับแวร์วูฟด้วยอะ เราผ่านก่อน เขาเป็น Invisible Woman ฮะ อาจจะเป็นเด็กเฮล่าไทบูนอลก็ได้ครับผม เป็นวากันดาขวาครับ อย่างนี้ไม่ดีนะ เพราะว่าถ้าเซนทรีมาเนี่ย เราจะใช้คาเนจกินเดอะวอยไม่ได้ครับ นี่ไง มาแล้ว อ่ะ ผมเอาเป็น Gladiator กลางก่อนแล้วกัน เพื่อตัดคอมโบเขา อันนี้นิโกะเป็นบวกสองใช่ไหม อืม ถ้าบวกพลังสองให้การ์ดนั้นเนี่ย เล่นกับ Gladiator ได้ครับ เอาเป็น นิโกะขวาแล้วก็ Gladiator กลางแล้วกัน เรียกหมามา แล้ว Gladiator เฮล่าฮะ ทำลายคอมโบเข้าไป แต่เหมือนนิโกะจะบวกพลังให้ทีหลังนะ แต่พี่กาเราเสกวินแล้วไง เฮล่าเขาถูกยิงไปแล้ว ทีนี้ก็สบาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเล่นเป็น แบ็ควิโดว์ซ้าย ไอซ์แมนขวา เอ้ย ไอซ์แมนกลางเพื่อให้ได้รับจากคุณหลุน แล้วก็คาเนตขวาแล้วกัน น่าจะแรงที่สุด เทิร์นหน้าเราก็เป็นอาร์ไลออดได้ฮะ จูบิลี่ฮะ เรียกออกมาเป็น
เจ้าคู่ควรหรือไม่
โอดิน แล้วเรียกออกมาเป็นอีกใบหนึ่ง เลดี้ซิฟ ผมคิดว่าเขาคงไม่เล่นกลางแล้วหรือเปล่า ถ้าเราอาร์ออดซ้ายเนี่ยชนะชัวร์หมาโดดซ้ายด้วย ข้างขวาเราปล่อย ผมว่าได้นะเพลงนี้ดี โอเคเขายอมแล้วครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ